ชุมชนวัดห้วยปลากั้ง สุดยอดชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยลวิถี
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านที่ Chehˇ sha laˇ teˇ g'aˇ le le, Htaiˇ chaw teˇ g'aˇ le le, g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ห้วยปลากั้ง lo ca guiˇ la mehˍ Laˇ huˍ yaˇ nawˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ leh law chehˇ ve yoˬ.
วันนี้คณะตรวจเยี่ยมจากกระทรวงวัฒนธรรม จะนำทุกท่านสัมผัสกับอัตลักษณ์เฉพาะตัวของชุมชน ผ่านความเป็นมิตรของผู้คน ประเพณีหมู่บ้านที่สืบทอดกันมายาวนาน อาหารท้องถิ่นที่โดดเด่น การแต่งกายที่สะท้อนถึงวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ขอเชิญทุกท่านมาร่วมสัมผัสเสน่ห์แห่งวัฒนธรรม และวิถีชีวิตที่ไม่เหมือนใคร พร้อมเก็บเกี่ยวประสบการณ์อันล้ำค่าในชุมชนที่อบอุ่นและเปี่ยมด้วยรอยยิ้มไปด้วยกัน